ใส่ดนตรีลำแบบลำก่อนประยุกต์นะครับขออนุญาตบ่ายอ่อนย่อคู่สะก่อนนะครับขึ้นหันสูงลงหันต่ำ บุญไหลสายย่ามบุญไหลสายแง่ซักมาใส่จังไรพอหนาเจอตากันเนาะนะครับอาจารย์โนตีบริทรงสกิปเด้ลำประยุกต์เอาคำหาขี้ใส่กันเอา
เฮ็ดไปโลด
เพชรเอาโหลดเนาะนะครับเมื่อในงานกันเองกันเองดีอกดีใจครับเดี๋ยวมาเป็นส่วนหนึ่งของงานทำบุญหาแม่เทพนะครับขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณของคุณแม่เทพขึ้นสู่สวงสวรรค์สั้นฟ้า บุญหอดยอดเกี่ยวบุญหลายสายเงาบุญหลายสายไงสักมาใส่กะจังใดพ่อนาเจอตาพี่น้องชาวบ้านหินเหล็กไฟอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็พร้อมด้วยพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังผ่านทางไลฟ์สดเอารูปแบบลำก่อนประยุกต์ฝากตอนอีพออีแม่ผู้มานั่งฟังหลองฟังลำ ให้ได้ฟ้อนให้ได้ย้อนฟังลำน้ำก่อนม้วนๆสักก่อน โอละนอ แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการอันตราย อย่าได้มีมาพัน มันเอมันอย่าได้มีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสาม คือพุทธังธรรมังและสังฆัง จงมาปกมาบัง จงมากัง มาลำยำลำ ใบ โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ เอาฟังลำก่อนประยุกต์สักก่อนพี่น้องจักเล็กจักหน่อย เอาทางผู้ใดหอกับต้มยกกับหอไปน้ำย่อนไปน้ำเด้อทางฟังซ้ายนะครับ เขาผู้ใดกินข้าวกินน้ำมีแล้วลูกฟ้อนได้นะครับเยี่ยนเชิญนะฟ้อนเอาบุญน้ำกัน ละเม็นบา นอนายกาสาตัวนึงกะก็ย่อมือน้อมมือน้อมคุณโทถูกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าให้มากังสอยงำคุณพระสงฆ์จำปนทำพองทำพอง ธรณีกดนาคาโพพิษผ่าคำให้มากังซอยสู่คนโคทานหาจังบ่สอนสั่งคนโคทานหาจังบ่สอนสั่งมือในบังโตแยงและแข็งเกินเลื่อนเก่าออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำเขาเสียทำเหลือตากายามีเพอพำอีกอย่างหนึ่งบังเสียตับหัวสู่หัวสละตำกูบ่สอนสั่งขายในยกขึ้นตั้งอย่าบังตาตานี้เกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันคำสัพพันกันตาละเป็นผมขอสู่คู่เอ้ยคู่ยาสุดีไก่ข้างทางวิชาอาคมให้มันลมเป็นลาวเป็นเล่าให้มันลมเป็นเล่าละมาจากผู้จองเน่าคู่อาศัยแกงวีนะบัดนี้สิอมอ่านคุณครูนะบัดนี้สิอมอ่านคุณครูละกันตาตัวเด้อครูหลวงให้นางเก่า นางเก่าไม่คู่เก่าไอ้นางหัวกำไฟควายให้ถือเต่าดับกากำไฟนั่งให้ถือมีขันละจังมากำไฟต่างให้ถือกวยกงแก้วพวกขาลำเหลวขึ้นสู่กันไทยฟังขวาใจละเต้นมือปอนเอ็นฟังขวาใจละเต้นมือปอนเอ็นฟังแสงแคนเป่าจันละบันไปเปิ้นลงพวกอยู่ทรงเห็นบ่อพวมมาพวกอยู่ทรงละเห็นบ่อพวมมาเทวดาอาหกังเทเดมาแล้วมาเป็นเจ้าจังบ่มาเป็นกลุ่มเดียวบ่มานำกันละอ้อจุ่มทรงใหญ่นำคนบ่มาเดเตียบตอนไฟมาลงเล่นกวางปังยากกี่สังในกะเสแต่งเตรียมนำอยากกี่สังกะเสแต่งเตรียมนำกับสุราของกินดินสถานเอาอย่างมีทั้งสวยกะจังว่ามีทั้งผากทั้งพระละเบบ้าผ้าปวดหนาสะอ่อนเทเทละมาเนี่ยเสยยังหยาบหยาบหน่วยละพวมไหวลงมาหยาบหยาบหน่วยพวมไหวลงมาตรงสิกาสีเขียวเถียวบันนี้จอนไผ่ลีละยายเชิญพระองค์ลงแดนมาถึงแดนกวางคมสมกวางมันพามเมื่อนี้ละเมื่อนี้ผู้ข้าบังหัวคิดอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งมาดนหัวใจให้เลือนไหลคือนำตำความลำจังมาน้องมานี่มานี่สมที่มวนแต่ก่อนพนมก่อนใบแต่สิลำหลองเก่งกันเบาเท่านั้นสิโนมเนมเนมนำเบาเท่านั้นสิโนมเนมเนมนำเนมนำนกกระพองเนมนำสู่หน่วยนางนอกจะเนมนำเนมนำสาวหมอลำบ่จ่องให้มองใดก็สั่งตามยามนั่นละยามสุภะเลิกลำเลิกละกันเบื่อให้เบิกดาสีสาวผู้ดีควรเขียนให้ต้องลงไปกังใส่ปลาตาบ้านคอยตาบ้านคอยจังศิลาบ่แม่ทั้งต่อแก่พี่น้องมวนพร้อมพำกันพำกันแน่มวนพร้อมพำกันสีหน้านวลมวนมวนลงก่อนเท่านั้นนา บนลายสายย่าบนลายสายใหญ่สักมาใส่จังใดพร